ไปต่อกันนะครับกับการเดินหน้าสร้างความปรองดองนะครับย้อนไปสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะมีการประชุมนะครับของคณะกรรมการสร้างความปรองดองเป็นการประชุมนัดแรก
ค่ะ
มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับก็นั่งเป็นประธานนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าสร้างความปรองดองนะครับหลักๆเลยก็ต้องไปรับฟังความคิดเห็นนะครับทั้งจากบรรดาพรรคการเมืองกลุ่มการเมืองต่างๆนะครับมาพูดคุยหารือกันแต่นี่คือในระดับใหญ่ส่วนในระดับท้องถิ่นนะครับในฝั่งของกองทัพนะครับก็เตรียมที่จะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับทั้งจากในส่วนของกำนันและก็ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับเรื่องนี้เองนะครับทางศูนย์ปรองดองสมานฉันท์นะครับเพื่อการปฏิรูปหรือว่าศปป.ซึ่งเป็นกลไกรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นะครับจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นทั้งจากกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับโดยพลโทณัฐอินทรเจริญรองเสนาธิการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศปป.บอกนะครับว่าจะมีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากผู้นำท้องถิ่นทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้ทำคู่ขนานกันไปกับการเปิดรับฟังเวทีความคิดเห็นนะครับทั้งในส่วนของพรรคการเมืองโดยอนุกรรมการก็จะรับฟังความคิดเห็นในคณะกรรมการอำนวยการเตรียมการสร้างความปรองดองสมานฉันท์นะครับซึ่งมีพลเอกชัยชาญช้างมงคลปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานครับ ส่วนความคืบหน้านะครับในการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของฝ่ายการเมืองนะครับทางหัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์คุณวิรัตกัลยาสิรินะครับก็บอกว่าอย่างทางพรรคเองนะครับตอนนี้รับหนังสือเชิญเข้าร่วมเวทีปรองดองแล้ววันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ส่วนพรรคจะส่งใครไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางหัวหน้าพรรคนะฮะ
ค่ะส่วนฝั่งของรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณถาวรเสนเนียมก็ให้สัมภาษณ์ค่ะว่าแนวทางการปรองดองที่คณะกรรมการเตรียมสร้างความปรองดองซึ่งก็มีฝั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกฝ่ายความมั่นคงรับผิดชอบเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะและก็เหมาะสมทุกข้อแต่ปัจจัยของความสำเร็จแน่นอนค่ะว่าขึ้นอยู่กับกระบวนการปฏิบัติการเปิดใจรับฟังจากทุกฝ่ายที่สำคัญรัฐเองต้องเปิดใจรับฟังปัญหาของตัวเองด้วยอย่าคิดเพียงว่าความแตกแยกมาจากกลุ่มการเมืองเพียงอย่างเดียวเพราะข้าราชการเองเนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นตัวการที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวเรื่องของการปรองดองนะคะ